โอ้ ไก่ของใคร ไก่ของใคร อ่ะไปเปิดบ้านเปิดบ้านเปิดประตูเปิดประตูให้พี่เข้าบ้านเร็วเปิดประตูเร็วเปิดประตูดิเปิดประตูยังไงเปิดอีกเปิดอีกเร็ว KFC ของใครมา เปิดประตู พี่เปิดประตูให้พี่เอาเร็ว เร็วสิเปิดประตูเร็ว KFC ของใครโอ้โหนี่เจ้าของ นี่ มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข็น KFC ของใครของใคร KFC ของใคร ของหนู ใช้ของหนูป่ะใช้ของหนูป่ะพี่เขาให้ดูใช้ของหนูป่ะ ไม่เห่าแล้วนกคูแล้วเสียงดังแล้ว142นะครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ครับผมนี่โอ้ขอบคุณพี่เขายัง ขอบคุณพี่เขาก่อนเร็ว ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ มาเร็วนี่เร็ว KFC ของเราเร็ว มา ไปกินในบ้านไปกินในบ้านไป ของหนูใช่ไหม ของหนูใช่ไหม ใช่ป่ะบอกก่อนใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมใช่โอเคเดี๋ยวไปกินกัน มาเร็วมาเร็วอุ้ยอุ้ยคนล้มคนล้มเมียวเมียวนี่ของใคร อันนี้ของใคร ของมะขวิดใช่ไหม ใช่ไหมใช่พี่ขวิดให้เลขอะไรมาป่าถึงต้องซื้อให้อ่ะ รู้ป่ะ ไปเอามาที่ไปเอามาไปเอามาเร็ว ไปเอามาเอามาโชว์ที่ว่าเลขใครอ่ะ นี่ครับงวดนี้ เจ้าแม่ให้8 กับ 9ปรากฏว่ามาหลอก29มันก็ถูกครึ่งเดียวอะดิ ถูกครึ่งเดียวให้ลูกชิ้นครึ่งเดียวได้ไหมให้ไก่ครึ่งเดียวได้ไหม ได้นะ โอเคนะโอเคเอาวางก่อนวางก่อน วางก่อน ลูกช้างนั่งลงลูกช้าง ลูกช้างนั่ง เจ้าแม่นั่ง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  ให้ดมก่อน ใช่ไหมที่หนูอยากกินอ่ะอันนี้ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ เมียอยากกินป่ะเมียอยากกินป่ะ อยากไหมโอ้ยเจ๊อย่าเอาเลยเข้าหูใช่ไหมถามเมียวถามเมียวใช่ไหม ฮะ ใช่ไม่ใช่ อ่ะมา ตามสัญญา อ่ะ นี่ โอ้โห กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ มันอยากกินนะป๋านะ ป๋าอยาก <laughs> ไม่ใช่อันนี้ของใครของใครของหนูเหรอของหนูป่ะไฮไฟทีดิ <laughs> แล้วทำไมน้ำลายมันหยดพื้นอย่างเงี้ยน้ำลายมันหยดอย่างเงี้ย โอ้โห ตายแล้วลูก ลูกเดี๋ยวก่อนน้ำลายเนี่ยน้ำลายไหลเป็นน้ำตกดูดิไม่ ดูดิใช่ ตายแล้ว น้ำลายไหลเป็นน้ำตกเลยอ้าวพี่เมียว งวดหน้าให้อีกไหม ให้นะโอเคนะ วันนี้ให้9นะงวดหน้าเอาอะไรอ่ะ ใช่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  อร่อยไหม เดี๋ยวดิถามทีละคนดิทีละตัวทีละตัวถามพี่ก่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบ ป๋าถามว่าอร่อยไหมไม่เฮา อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยเออ โอ้โหฟังเสียงฟังเสียง เฮ้ยป่ะ เฮ้ยป่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรอร่อยเท่า KFC อีกแล้วจริงๆฮะ หลอกล่อด้วยอะไรก็ไม่สำเร็จเท่า KFC เนี่ยหลอกง่ายมากยัดใส่ปากเคยกินเลยไหมคายทิ้งป่ะไหนโชว์ได้โชว์ใส่ปากใส่ปาก นี่ถ้าเป็นยานี่ถุยทิ้งนะจำได้ไหมเดี๋ยวจะดูคลิปเก่าว่าถุยทิ้งเป็นยังไงนี่ยัดใส่ปากกินเลย อันนี้ขนมอร่อยนะอร่อยนะขนมอร่อยนะขนมอร่อยกิน โอ้ยนี่ขนมอร่อยเมียวอยากกินไหม เมียวอยากกินไหมอ่ะเมียวอยากกินกินกินอ่ะใส่ปากคือเลย อ่ะ ยัดใส่ปากธรรมดาถุยทิ้งไม่เหรอยัดใส่ปาก ทำไมมันฉลาดอย่างนี้ฮะ อ่ะของเมียว ยานะนี่ยานะยัดใส่ปากแล้วนะเอายายัดใส่ปากแล้วนะเอานะยัดใส่ปากยัดใส่ปากยัดใส่ปาก ไอหมา รู้มากเป็นที่หนึ่งเลย อ่ะชิ้นสุดท้ายได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวพี่ๆเขาว่าเอาอาหารคนให้หมากินมันจะทำให้หมาไม่สบาย โอ้โห แต่หนังไก่เนี่ย มันน่ากินมากเลยอ่ะ ป๋าเห็นแล้วป๋าก็อยากจะกินยะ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 ไอ อ้าว อ้าว เสร็จไปแล้วอ่ะป๋ากินนะ อ้ำอ้ำ อร่อยมากเลยไหม อร่อยเหรออร่อยเหรอ เอาด้วยเหรออ่ะมาละอ่ะมาไอ้ลูกช้าง ลูกช้างกินเหรอธรรมดามันไม่กินไก่นะกินแต่ปลาอ่ะ แบ่งให้น้องนะ แบ่งให้กูได้ไหม ได้ไหมแบ่งให้กูหน่อยได้ปะได้ไหม ธรรมดาพยักหน้าเขาบอกแบ่งไหมไม่มีธรรมดานะแบ่งได้ไหมได้อ่ะกูอ่ะ ไม่กิน มะกรูดกินแต่ปลา ไม่เอาเลย เอาหรือเปล่า ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งหน่อยนะหน่อยนึงอ่ะกินเถอะ กินยากยากอ่ะ ธรรมดาเวลาป่ายัดใส่อะไรปากพี่ผิดพี่จะถุยทิ้งไม่เห็นลูก ไหนถุยดูดิถุยทิ้งยัดใส่ปากถุยทิ้ง ยัดใส่ปากถุยทิ้ง อ่ะ เบาๆอย่ากัดโดนปาก อ่ะ นี่อย่าหน้าเข้ามาเงียบๆเรียบง่าย ช้าๆ ออกไปอีกแล้ว อ่ะของไป ชิ้นสุดท้ายนะหมดแล้วนะ นี่ของลูก ผักได้ไหม ไม่ได้ให้แล้วมากินเนี่ย ฮะรอเป็นเปล่ารอเป็นไหม เมียป๋าสอนยังไงให้รออ่ะรอ รอ รอ รู้จักรออย่างนี้สิบอกให้รอต้องรอกินได้กินได้เนี่ยอนุญาตแล้ว หมดแล้ว อ่ะ นี่ครับ เจ้าแม่จัดให้ครับงวดนี้ ตามสัญญา